ทีนี้ เรายังมีอีก2 session นะครับที่สำคัญด้วยนะฮะทีนี้ อันหนึ่งเนี่ยที่พวกเราใช้กันบ่อยก็คือคำถามที่ถามมาเนี่ยทั้งในแชทเองกับใน practice ทั่วไปคือ อัลตราซาวเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในด้านของการทำ resuscitation หรือเปล่า มันมี role ยังไงบ้าง นะครับ และข้อแนะนำเป็นยังไงนะครับ เรียนเชิญนะครับ อาจารย์นายแพทย์นิพนธ์ ดิศกัมพลนะครับ จะมาไขข้อข้องใจแล้วกันว่าตกลงว่า recommendation เนี่ยใน CPR 2025 เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เชิญอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ร่วมประชุมในทั้งออนไลน์ onsite นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น session เกือบสุดท้ายแล้วนะครับ จริงๆมันไม่ได้มีอัปเดตอะไรเยอะพูดหมายถึงว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องอัลตราซาวเยอะมากเท่าไหร่นะครับ จริงๆ สักสองประโยคก็อาจจะจบแล้วนะฮะ อ่ะทีนี้ ลองมาดูเป็นเคสนิดนึงก่อนฮะ สมมุติว่า ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าอันนี้ ก็เป็นเคสจริงนะครับ มาหลังจาก guideline ออกใหม่ๆเลยครับวันที่ 24 เดือนที่แล้วนะฮะ ก็คือเป็นผู้ชายอายุ 80 กว่าปีครับ เมื่อ 4 วันก่อนเนี่ยเขามาโรงพยาบาลมาได้ไปรักษาด้วยเรื่อง chest pain แต่ว่าก็ได้ให้ ได้แดกเป็นเรื่อง muscle strain นะครับ แล้วก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อยานวดกลับไปทา กลับไป ยานวดกลับไปทาเนาะแล้วก็ วันเนี้ยก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็คือเขาทานอาหารอยู่ คนไข้ทานอาหารอยู่แล้วอยู่ๆก็collapse ไปญาติก็รีบพามาโรงพยาบาลเลย โชคดีว่าใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาถึงโรงพยาบาลนะฮะมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บที่ triage nurse ก็กดออด CPR มาเลยนะครับ ก็เราก็ provide CPR ตาม standard ตามปกตินะครับ แล้วก็พอดีว่าเราก็มีเครื่องอัลตราซาวด์เนาะก็เลยได้อัลตราซาวด์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าอัลตราซาวด์แล้วเราพอมันจะช่วยอะไรได้บ้าง พอดูออกไหมฮะ ก็จะเห็นว่ามันดูค่อนข้างยากใช่ไหมครับเพราะว่า ก็จะเห็นว่าสิ่งที่สังเกตก็คือมันเป็นการCPR อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ดูได้ค่อนข้างยากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันจะทำยังไงให้ optimize ทำให้ช่วยเอา ultrasound มา implement ช่วยได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะพูดคร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่องของ guideline ที่เขาพูดถึงเนี่ยว่าเขามีmention อะไรในเกี่ยวกับอัลตราซาวบ้างนะครับ จริงๆมันก็จะมีทั้งของ ACLS แล้วก็ post cardiac arrest นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงโปรโตคอลเล็กน้อยนะครับ เป็น CASA บางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ในเรื่องของการ ตะกี้ของ Toxico อาจารย์จิราบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเป็น specialty ใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันนี้ในถ้าบางคนได้อ่านเราก็จะเห็นว่าจะต้องเป็นคนที่มี experience แล้วแค่ไหนถึงคือ experience เนาะ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องเขาก็มี mention เรื่องของการ training ของแล้วก็ competency ของ operator นะครับ อ่ะ <coughs> เข้ามาดูในเรื่องของACLS ก่อนนะครับ ที่เขาพูดถึงในเรื่องของ Advanced Cardiac Life Support เนี่ยนะครับ ก็พูดถึงตั้งแต่ take home message ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะว่า ultrasound เนี่ยประโยชน์ของมัน มันมีประโยชน์นะครับ มันเป็น ประโยชน์ของมันเขาให้ใช้คำว่าเป็น to be considered เนาะเพื่อที่จะหาเป็นreversible cause นะครับ ก็คือ 5H 5T เหล่านั้นนะครับ ทีนี้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาเน้นก็คือ จะต้องไม่ interrupt การ resuscitation นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็น priority ที่สำคัญที่สุดอย่าลดทอน quality ของการ CPR โดยการทำ ultrasound เพราะว่า มันก็มี research เรื่องของการทำ ultrasound ระหว่าง CPR ว่ามันช่วย แทนที่เรานึกว่ามันจะช่วยเนาะบางทีการที่เราทำโดยที่ไม่เป็นทีมเวิร์กเราไม่รู้โปรโตคอลไม่รู้ว่าควรทำตอนไหนอย่างไร มันกลายเป็น interrupt มากขึ้น นอกจาก interrupt มากขึ้นแล้วจำนวนการ interrupt มากขึ้นแล้ว ครั้งที่ interrupt ครับมันก็ prolong มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกลายเป็นแบบ ไม่ดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็มีmention อีกอันหนึ่งพูดถึงว่า คนที่ทำก็ควรที่จะเขาใช้คำว่าเป็น experience professionals นะครับ พอเข้ามาข้างในก็คือก็พูดถึงเรื่องเดิมเนี่ยแหละครับ ก็คือใช้อัลตราซาวมีประโยชน์นะ เขาให้เป็น level ของ recommendation เป็น 2B เนาะก็คือมีประโยชน์กว่าไม่ใช้แหละ แต่ว่าก็ต้องระวังในการใช้ว่าอย่าไปinterrupt การ CPR นะครับ การใช้ที่มีประโยชน์ก็คือใช้ในการหา reversible cause ก็คือ 5H 5T ก็เดี๋ยวคงต้อง ลองคิดตามนะครับว่า 5H 5T อันไหนบ้างที่อัลตราซาวมันช่วยได้บ้างนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อัลตราซาวช่วยได้ที่เขา mention ถึงก็คือเรื่องของการบอก prognosis ของเคสนั้นก็คือดูเรื่องของ cardiac function cardiac motion นะครับว่าเคสนี้มันเป็นcardiac standstill หรือว่าเป็น ยังมีเห็น cardiac motion อยู่อะไรแบบนี้มันก็อาจจะพอช่วยบอก prognosis ได้ แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ที่พูดถึงหลักๆ มันจะเป็นของ AHA นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ ERC เนี่ยจริงๆเขาก็มีพูดถึงบ้างนะครับ อย่างในเรื่องของการบอก prognosis เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้ได้แต่ว่าไม่ควรใช้เป็น sole indicator ในการบอกว่าprognosis เป็นอย่างไรเราจะ terminate หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่า เรื่องของ evidence ที่มัน support มันก็ยัง evidence ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็จะเป็น class C limit data อยู่เนาะ ก็ยังมี area ในการ improve เรื่องข้อมูลในการทำ research อยู่นะครับ ทีนี้เรื่องของ post cardiac arrest care นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์กิติชัยพูดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีการใช้ ultrasound ก็เขาจะพูดรวมๆไปกับเรื่องของ adjunct อื่นๆนะครับในการ diagnosis นะครับ ก็คือพวก CT EKG พวกเนี้ยเพื่อที่จะหาว่าคนไข้ มี specific significant diagnosis อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเหมือนที่อาจารย์กิติชัยพูดไปเนาะว่าอัลตราซาวก็จะมาช่วยในการหาdiagnosis ต่างๆนะครับ ก็คือหา cause ของ arrest นั่นแหละ แต่หลักๆ ตรงนี้เขาจะใช้คำว่าเป็น point of care cardiac ultrasound นะครับ หรือว่า echo แต่อย่างไรก็ตามเขาก็มี mention อีกอันหนึ่งว่ามันก็เป็น operator dependent แล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการrecommendation ในเรื่องของ competency หรือ training ก็สามารถที่จะดูได้ตาม organization อื่น ๆ ที่เขามีโปรโตคอลมา ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพูดตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้พอเห็นภาพว่าคำว่า experience operator ที่เขาพูดถึงมันคืออะไรประมาณไหนนะครับ ทีนี้ พอเรารู้หลักการแล้ว อันนี้เคสเดิมนะครับ ก็ลองมาทำให้มัน อาจจะดู adequate มากขึ้นนะครับ ลองดูคลิปดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ยัง CPR อยู่นะครับ ดูออกไหมครับว่า reversible cause มีอะไรที่พอจะแก้ได้ไหม ก็จะเห็นว่า อันนี้เป็นอัลตราซาววาง probe ที่ subxiphoid นะครับ เป็น probe echo นะก็จะเห็นว่ามี fluid อยู่รอบๆ heart นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เป็น hyperechogenic fluid นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ bleed ออกมานะครับ ก็สรุปเคสเนี้ยก็คิดถึงเรื่องของ MI นะครับ แล้วก็มี complication นะครับ ก็เคสนี้ก็ได้ทำ pericardiocentesis เนาะ ก็จะเห็นว่าคลิป 2 คลิปเนี่ยมันต่างกัน ทั้งๆที่มันทำระหว่าง CPR เหมือนกัน คลิปที่2เนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือเขาเลือกช่วงเวลาที่ทำที่ไม่ได้ต้อง CPR ไม่มีหมายถึงว่าไม่มีการ chest compression อยู่ มันเลยทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้น gap ตรงไหนที่เราสามารถที่จะทำอัลตราซาวตรงนั้นได้ ก็คือตรงที่เช็ค pulse นั่นเองนะครับ ซึ่งเช็ค pulse มันก็จะเช็คอยู่ประมาณไม่เกิน 10 วิ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลา 10 วิตรงนี้ให้มีค่าที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันมีค่าได้อย่างไรนะครับ ก็มาดูโปรโตคอลกัน คือจริงๆแล้วถ้ารู้ concept อ่ะอาจจะไม่ต้องทำตามโปรโตคอลอะไรก็ได้นะ ถ้ารู้ concept ว่าอย่า interrupt นะ แล้วเราก็เลือกช่วงเวลาที่มันเหมาะสมที่จะทำทีนี้ ก่อนที่จะพูดถึงโปรโตคอลครับ จริงๆเขาจะมีพูดถึง ไม่ว่าจะเป็น AHA ERC หรือว่าเป็นresearch อื่น ๆ ที่ใช้อัลตราซาวด์ในการทำ CPR นะครับ ประกอบการ CPR เนี่ย <coughs> เขาจะพูดถึงว่า เวลาทำอ่ะทำทีละ view ทีละ window พออย่าแบบอย่าใช้คำว่าอะไรอย่าตะกัดตะกามที่จะแบบ ฉันอยากเห็นหลาย ๆ วิวใน 10 วิแบบฉันอยากดู heart ใน 4 วิวเลยอาจารย์สอนมา 4 วิวฉันขอ 4 วิวใน 10 วิมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ ผมก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ค่อยๆค่อยๆตั้งสติใช้เวลา 10 วินั้นให้มีประโยชน์ที่สุดเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มีประโยชน์ที่สุดก็เดี๋ยวลองดูโปรโตคอลดูอันนี้เป็นเหมือน sample protocol แล้วกันนะครับว่าเออประมาณนี้มันอาจจะทำให้ improve quality ของการอัลตราซาวด์ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น research ที่เขาเอาลองเอามา implement ดูด้วยนะครับเขาก็พบว่ามันช่วยลดการ prolong การinterruption ได้นะครับลดจำนวนการ interruption ได้ประมาณนี้ ก็ ตัว CASA เนี่ยชื่อเต็มมันก็คือ Cardiac Arrest Sonographic Assessment นะครับ ก็คือการใช้อัลตราซาวด์ในช่วง CPR เนี่ยแหละนะครับ ทีเนี้ย โดยหลักการเรารู้แล้วว่าช่วง 10 วิเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากเลยสำหรับการทำอัลตราซาวด์นะฮะทีนี้ ช่วง 10 วินั้นอะทำทีละ1 window เขาไล่มาทีละ อันนี้จะเห็นว่าเขาทำเหมือนเป็น cycle ครับ ก็คือ cycle แรกก็คือดูว่ามี cardiac tamponade ไหม cycle ต่อมาเช็ค pulse รอบต่อมาก็ดูว่ามี right heart strain หรือไม่ cycle ต่อมาก็ดูว่ามี cardiac activity เป็นอย่างไร ยังมี cardiac motion อยู่หรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะบอก prognosis ทีนี้ จริงๆยังไม่ครบ 5H 5T ที่อัลตราซาวด์ทำได้เนาะมันก็จะมีอาจจะมีอย่างอื่นบ้าง อย่างเช่นแบบ pneumothorax หรือว่า free fluid พวก hypovolemia เนาะซึ่งอันพวกเหล่านี้มันสามารถที่จะทำไปพร้อมๆกับการ CPR chest compression เหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยอาจจะไม่ได้จะต้อง fix ไปกับการตอนที่เช็ค pulse นะครับ มันก็เลยแบบสามารถที่ทำ along ไปได้นะครับ ทีนี้การที่เขาจัดลำดับแบบนี้เพราะว่าเขาก็ดูข้อมูลแล้วว่าอย่าง พวก non shockable rhythm อะครับ Reversible cause ที่พบบ่อยแล้วสามารถที่จะแก้ไขได้ที่จะเจอมากสุดก็คือจะเป็นพวก cardiac tamponade เพราะนั้นเขาเลยเอา cardiac tamponade มาไว้อันแรกก่อน ต่อมาก็เลยเป็นเรื่องของ right heart strain นะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่าการที่เขาทำโปรโตคอลแบบนี้มันก็มี rational support การทำโปรโตคอลของเขาอยู่นะครับ พอเรารู้ว่าทำแบบนี้แล้ว อันนี้ผมเอามาจากACEP นะครับAmerican College of Emergency Physician เนาะ ผมชอบภาพที่เขาทำมา มันทำให้ดูเห็นภาพมากขึ้น อันนี้คือวงกลมเนี้ยคือ CPR 1 cycle ก็คือ 2 นาทีนะครับเห็นว่ามันมีเช็ค pulse อยู่ 10 วินาที เพราะฉะนั้นตรงนี้มีเช็ค compression อยู่ 3 กล่อง 3 4เนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรง 10 วิที่มีค่าของเราเนี่ย เราจะใช้เวลาในการทำอัลตราซาวบวกกับ record clip นะครับ คืออย่าไปคาดหวังว่า 10 วิบางทีเราตื่นเต้นหรืออะไรก็ตาม บางทีอาจจะยังประเมินผลณตอนนั้น real time ไม่ได้ เรา record clip record image ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมารีวิวมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลารีวิวอย่างสบายใจมากขึ้นประมาณเกือบ 2 นาทีนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะครบ เช็ค pulse อีกรอบหนึ่งเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือการ prepare นะครับ เราต้องรู้ว่าเราจะอัลตราซาวตรงไหน เราจะวาง probe ตรงไหน จะเลือก probe preset อะไรตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อทำให้success rate ของการอัลตราซาวแล้วเราเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น ดีขึ้นนะครับ อันนี้ผมแตกย่อยมาเป็นตามนี้นะครับ ก็อันที่หนึ่ง เนื่องจากอัลตราซาวมันต้องใช้ คนที่เป็น operator เนี่ยเขาจะอยู่กับเครื่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรที่จะอยู่ในทีมของทีม resuscitation หมายถึงว่าเขาไม่ใช่ leader เขาไม่ใช่คนที่จะ push ยา เขาไม่ใช่คนที่จะเป็น timer เขาต้องเป็นคนคนหนึ่งที่แยกออกมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นคนคนหนึ่งแยกออกมาเลย มันจะทำให้ทีมเวิร์กของการ CPR ไม่เสียนะครับทำให้ quality ของการ CPR ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้น timer จับ 10 วิก็ 10 วิ พอครบ 10 วิต้อง CPR ต่อก็ CPR เพราะฉะนั้น ไม่ต้องสนใจคนอัลตราซาวเขาอัลตราซาวไม่จบก็ CPR ไปให้เขาหยุดหยุดของเขาไปเองเนาะ มันก็จะได้ไม่ interfere ของการ CPR ทีนี้สิ่งที่สำคัญเลย ผมทำเป็นสีสีนะครับ สีเนี้ยก็จะตามกรอบตรงตามรูปนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ดูเร็วๆเลยจะเห็นว่าสีฟ้าเยอะสุดเลย ก็คือการ preparation สำคัญสุดทำให้เรา success ได้ภาพที่ดูดีได้มากขึ้นนะครับ การ preparation คือ preparation อย่างไรบ้าง preparation ตั้งแต่เราต้องรู้ว่าเนี่ยเราต้องรู้ว่า มันจะ10วิตอนไหน ถ้าเราไม่เห็นนาฬิกาถ้า ultrasound คนที่ ultrasound เนี่ยไม่เห็นนาฬิกาต้องไปบอก timer ว่า อีก 20 วิจะครบบอกด้วยนะ จะได้เตรียมตัวนะครับ หรือว่า 10 วิแล้วแต่ความ ชำนาญของเรานะครับ ทีนี้การเตรียมตัวของเราเตรียมอะไรบ้าง เลือก probe ที่ถูกต้องสิ่งที่เขาแนะนำก็อาจจะใช้เป็นหัวphased array ก็คือหัว echo นะครับ แล้วก็ วิวที่แนะนำก็คือเป็น view subxiphoid มันจะได้ไม่ interfere กับ view การใช้ compression หรือ resuscitation procedure อย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น preset ก็อาจจะเป็น cardiac หรือว่าจะเป็น preset อะไรที่มันมองเห็นลึกๆได้นะครับ เป็น abdomen อะไรพวกนี้ก็ยังได้ อย่างอื่น จริงๆ gain depth ก็สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะลองวางตอนที่ CPR ตอนนั้นก่อนก็ได้ แล้วก็ปรับ gain เพื่อเวลาปรับ gain ก็ปรับความขาวดำให้มันเห็นภาพชัดเนาะแล้วก็ depth เราดูด้วยครับว่าพอวาง probe ไปแล้ว probe ที่วางที่ subxiphoid ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เรากะว่าความลึกจาก subxiphoid เนี่ยมาถึง heart เนี่ยสักกี่เซนเราปรับความ depth ให้มันถึง ถ้ามันปรับไม่ถึงเพราะ10วินั้นเราจะเสียเปล่าเราจะหา heart ไม่เจอนะครับ ต่อมาเราก็ต้องรู้ว่าตะกี้เรารู้แล้วว่า 10 วิน่ะเราใช้การ record เพราะนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะ record กับเครื่องนั้นยังไง เครื่องนั้นมัน record เราจะ plan จะ record เป็นคลิปหรือเป็น image นะครับ ถ้าเป็นคลิป เครื่องนั้นอ่ะมัน support การrecord กี่วินะครับ ถ้าสมมติว่าถ้ามัน record คลิปละ 5 วิเพราะนั้นเราสามารถกดได้ 2 ครั้งนึกออกปะ แล้วก็การ record นั้นมัน record เป็น retrospective หรือ prospective คือกดว่า record ปุ๊บแล้วค่อย record ไปอีก 5 วิ หรือกดปุ๊บแล้วมัน record 5 วิที่ผ่านมา เราต้องรู้เราจะได้ภาพที่ถูกต้องนะครับ เสร็จปุ๊บพอเริ่มเนี่ย ก็บอก timer อ่ะ10 วิหรือ 20 วิแล้วแต่ว่าให้บอกด้วยนะครับ บอกปุ๊บพอเขา announce ว่า check pulse อีกนิดนึงก่อนที่จะ announce ว่า check pulse เนี่ยคือเราวาง probe ไปตรงนั้นเลย เตรียมมือขวาวาง probe มือซ้ายอยู่ที่เครื่องเตรียม record ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็พยายามหาวิวไว้ก่อนเหมือนคลิปแรกที่มันเราเห็นว่ามัน CPR อยู่แหละ แต่ว่าเราก็พอเห็นว่ามันเป็น window นะครับ เพราะฉะนั้นพอเห็นเป็น window ปุ๊บเราก็ พอหยุด CPR ปุ๊บเราก็อัลตราซาวได้เลยนะครับอัลตราซาวเราก็เก็บคลิปไว้นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็อันนั้นก็คือจะเป็นตัวสีแดงเนาะ ultrasound record แล้วก็สีส้มก็คือมารีวิวคลิปที่เรา record นะครับ แล้วก็ประเมินคลิปตรงนั้น เราก็จะได้ภาพที่มันนิ่ง ๆ แล้วแปลผลได้ง่ายขึ้นแบบนี้เนาะทีเนี้ย ถ้าเราเห็นภาพจริง ๆ ถ้าเราได้ภาพที่ดีเราสามารถที่จะประเมินได้ทั้งหมดเลยนะ ตะกี้ที่CASA เรามีทีละ cycle ทีละคำถามใช่ปะอันนี้จริง ๆ เราก็สามารถที่จะดูได้เลยค่ะว่า เป็น cardiac tamponade ไหม มี RV strain ไหม cardiac motion เป็นอย่างไร แบบนี้ก็จะเห็นว่าเราก็มี cardiac motion อยู่เนาะ prognosis ก็ น่าจะไม่ได้แย่ แล้วก็มี cardiac tamponade ที่อาจจะเป็นตัวที่reversible cause ที่ควรที่จะต้องแก้ไขเนาะ แล้วก็สุดท้ายฮะ ใน AHA ก็พูดถึงการใช้อัลตราซาวด์ใน post cardiac arrest care เพื่อที่จะหา cause เนาะซึ่งจริงๆ เขาจะพูดถึงในเรื่องของ cardiac ultrasound แต่ผมว่าจริงเราก็สามารถที่จะใช้มันในการหา cause อื่นๆ ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกเคสหนึ่งที่ เพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้วเหมือนกันนะฮะก็ cardiac arrest มานะครับ แล้วก็ CPR ขึ้นมาแล้วนะครับ ROSC ultrasound ไปก็เจอเป็นdissection นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมไปเร็วๆนะครับ อันนี้ สุดท้ายละไปเร็วๆคำถามที่เขาบอกว่า experience เอาแค่ไหนมันคือ experience นะเขาก็สิ่งที่เขา reference ก็คือเขา reference มาจากตัวนี้ครับ ACEP นะครับ ก็มาจาก American College of Emergency Physician นั่นแหละนะครับ ซึ่งอันนี้เขาจะพูดถึงว่าคนที่ทำควรจะต้องมีความรู้มี skill นะครับ skill psychomotor นะครับ แล้วก็ knowledge เนี่ยที่ต้องรู้ก็คือจะต้องรู้ทาง medical knowledge ว่าในแต่ละเคสมันควรต้องทำมี indication contraindication อะไรบ้างเนาะ เราก็ต้องรู้เรื่องของการ control เครื่องรู้ฟิสิกส์คร่าวๆของเรื่องของ ultrasound เนาะ แล้วก็ ต้องรู้ว่าลักษณะภาพปกติมันเป็นอย่างไรนะครับ เราถึงจะบอกว่า abnormal เป็นอย่างไรได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือต้องรู้ว่าจะ integrate ultrasound มา ช่วยในการวินิจฉัยหรือว่าช่วยในการ make decision ได้อย่างไรนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเขาก็จะมีพูดถึงเรื่องของการ training นะครับ ไม่ว่า จะ training ตอน resident หรือว่าตอนจบไปแล้วเขาก็มี pathway ในการ training ที่อาจจะต้องมีการ supervision อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองไปรีวิวได้นะครับ ก็ทิ้งสไลด์แล้วก็ reference ไว้ให้ละนะครับ ทีนี้เขาพูดถึงว่า คนที่พอเริ่มคล่องเนี่ยคำว่าที่พอมี skillful ในการทำอัลตราซาวด์มี experience เนี่ย เขาพูดถึงจำนวนอัลตราซาวด์ครับ พูดถึงประมาณ 25-50 คลิปpatient ต่อหนึ่งแอปพลิเคชัน อย่างเช่น IVC ทำอย่างน้อย 25-50 เคส ถือว่าเรา experience ละประมาณนี้ครับ แล้วถ้าบวกบวกกันหลาย ๆ แอปพลิเคชันก็อาจจะประมาณแบบ 300 เคส เป็นต้นไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างจะ experience แต่ว่าไม่ใช่ทำไปคนเดียวเนาะต้องมีคน supervise ต้องมีคน control ว่าเออมันคุณเห็นภาพได้ถูกต้องจริงประมาณนี้นะครับ ก็เทรนด์นะครับ ก็จะมีพูดถึงอันนี้เป็น post challenge อันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับ ในอนาคตนะครับ มันก็มีคนที่พยายามที่จะทำเอา TEE นะครับ Transesophageal Echo มาช่วย ซึ่งมันก็เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น แต่มันก็ยังมี limitation ในเรื่องของ cost ของเครื่อง แล้วก็การ storage ของเครื่อง แล้วก็การ training ของมัน ก็อาจจะเป็นอนาคตต่อไปถ้ามี budget ที่เพียงพอก็อาจจะสามารถที่จะ ใช้ช่วยได้ มันก็จะข้อดีของมันก็คือไม่ interrupt การ CPR นะครับ ก็เห็นภาพที่ชัดเจนด้วยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็น reference ทั้งหมดครับ
ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์มากนะครับ สรุปก็คืออัลตราซาวด์เนี่ยจะใช้ให้เกิดประโยชน์ในการ during CPR ก็คือถูกที่ถูกทางเนาะ
ครับผมทุกที่ทุกทางอย่า
นะครับ
interrupt CPR ครับ
ใช่ครับ ก็คือยังให้ความสำคัญอยู่กับการทำ high quality chest compression แล้วก็ resuscitation นะฮะ ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์มากนะครับผม